คุณนายได้ลงทะเบียนอะไรไหม
สารวัตรอรุณเนี่ยก็ต้องดูว่าเฮ้ยตรงไหนมันห้ามเลี้ยวตรงไหนมันห้าม ตัดก็ใช้ความรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาช่วยเสริมเติมราชาแล้วก็ปางมุมเอาไปคิดนะครับเรื่องแรกเรื่องจราจรก่อนนะทำไงให้บ้านรถยนต์อย่างเงี้ย ลักษณะนี้ในการ ตีเส้นแล้วก็มีเครื่องหมายบังคับเส้นการจราจรให้ดีนะครับตรงไหนห้าม น้องก็คุมจราจร ประสานทางแล้วก็โรงพักอื่นที่อยู่ข้างเคียง ก็ได้รับ ผลสะท้อนจากทางพัทยาด้วยเช่นนาจอมเทียนบางละมุง กำชับไปเลยสถานบริการสถานบันเทิงนะสถานประกอบการทั้งหลายที่ลักษณะคล้ายกับสถานบริการนะ ควบคุม รัดกุมนะเข้มงวด ตี 2ปิดหมดนะครับนะตี 2ปิด กว่าผู้คนจะทยอยออก แน่นอนมันก็ต้องมีตี 2เศษ แต่ถ้าท่านพบว่าตี 3ยังมีเสียงเพลงกระหึ่ม แขกยังดื่มเหล้าดื่มสุราดื่มแอลกอฮอล์กันอยู่ ไม่ใช่ละนะอันนั้นไม่ใช่ละนะชัดเจน นะครับ ครับก็จาก เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ ปรากฏว่าเราได้รับทราบ จากการรายงานของ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับว่ามีการ ร่วมบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับเข้าจับกุม สถานบริการหรือว่าร้าน สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายกับสถานบริการนะฮะ ซึ่งเปิดเกินเวลาแล้วก็มี เยาวชนมียาเสพติดดังกล่าวนะฮะตามที่พี่ๆสื่อมวลชนทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยครับนะก็ ผมก็ได้มาควบคุมกำกับดูแลแล้วก็ได้วางมาตรการนะ ให้กับทางผู้กำกับเมืองพัทยาว่าเราจะต้องมีมาตรการในการควบคุมกำกับดูแลอย่างเข้มงวดนะครับ ตั้งแต่ตี 2เป็นต้นไปของทุกคืนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานข้างเคียงนะในการออกตรวจกำกับดูแลไม่ให้เปิดเกินเวลาไม่ให้มีเยาวชนมามั่วสุมไม่ให้มียาเสพติดนะครับในการแพร่ระบาดต่างๆเด็ดขาดนะครับแล้วก็เราก็กำชับในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะทุกมุมเมืองนะครับแล้วก็รวมถึงมีชุดเคลื่อนที่เร็วซึ่งเป็นสายตรวจปฏิบัติการนะครับออกตรวจสอบทุกจุดนะครับเพื่อให้เกิดความเข้มข้นแล้วก็รัดกุมมากยิ่งกว่านี้ครับ ในเรื่องของสถานบริการที่จับกุมมาเนี่ยก็ได้ดำเนินการดำเนินคดีอย่างเต็มทุกรูปแบบพร้อมกับรายงานให้กับทางฝ่ายปกครองทราบเรียบร้อยครับ
เมื่อคืนก็ปรากฏว่ามีสายข่าวว่ามีร้านหนึ่งที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องดำเนินการนะครับ ก็ได้ทำเอกสารลงประจำวันร่วมกันไว้นะครับ ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็ผลการดำเนินการก็เป็นดังภาพข่าวนะครับ ก็มีการจับกุม ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับสถานบริการเกินเวลานะครับ แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายสุรานะครับ แล้วก็ข้อหาอื่นประกอบกับมีการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้นนะครับ แล้วก็นำไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อดำเนินคดี นะครับ ก็มีจำนวน 15 คนนะครับ ก็มีไม่มีเป็นเด็กมีไม่มีนะไม่มีเป็นเด็กก็ยืนยัน แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ของกลางยาเสพติดที่เจอก็เป็น ยาเคนะครับ อยู่ในซองพลาสติก น้ำหนัก 0.3 นะครับ 0.3 ก็อยู่ประมาณ หัวไม้ขีดนะครับ หัวไม้ขีด ก็เอาพยานหลักฐานต่างๆ ส่งพถ.เพื่อตรวจพิสูจน์ว่าเป็นยาเสพติดที่ใช้ และผิดกฎหมายนะครับ ที่มีไว้และใช้อย่างผิดกฎหมาย แล้วก็ดำเนินการขยายผลในส่วนของ ผู้ประกอบการนะครับ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับ กับ ผู้ที่คิดจะทำนะครับ ในจุดอื่นๆต่อไปครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ TOP News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย